ครับผมนะครับ วันนี้ก็นะครับมานะครับผม test เสียงรีวิวส่งงานลูกค้านะครับผมชุดนี้ก็ จัดส่งไปนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อใจนะครับก่อนอื่นก็ขอกราบคำว่าสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกันกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาส่งงานลูกค้านะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าเองนะครับที่เข้ามาสั่งทำตู้นะครับผมว่าสินค้านะครับตรงนะครับปกแน่นอนนะครับผมว่าต้องการสเปคนี้สีนี้อะไรต่างๆนะครับในรูปแบบนี้นะครับผมก็ เพื่อความสบายของลูกค้านะครับผมยินดีนะครับผมนะครับก็เป็นชุดในราคานะครับ 5,900 รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุด 10 นิ้วนะครับผมเป็นโครงหล่อนะครับตัวนี้นะครับซับดอกเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางแม่เหล็ก เสียงกลาง 6.5 นิ้วนะครับต้องขออภัยครับเสียงกลาง 6.5 นิ้วนะครับผม1คู่นะครับแหลมโดม1คู่นะครับโดยการติดตั้งทำลายก็เป็นแนวของลูกค้าต้องการนะครับในระบุมาในช่องทางที่คุยกันในทาง LINE นะครับก็จะประมาณนี้เลยครับผมเป๊ะแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าก็เพิ่มหูจับนะครับผม1ชุดนะครับผมด้านข้างนะครับผม สีตู้จะเป็นสีเหลืองล้วนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมน้ำหนักของตู้นะครับในราคาพวก 4,700 5,900 5,400 5,200 ต่างๆนะครับราคาน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน20กิโลกรัมนะครับหรือประมาณ20กิโลกรัมนั่นเองนะครับผมขนาดความกว้างยาวนะครับอยู่ที่55เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่36เซนติเมตรนะครับผม ความลึกนะครับผมจากด้านหน้า ไปด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่42เซนติเมตรนะครับหรือ43นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเป็นระบบแอมป์ คัสดีจิ๋วนะครับระบบแยกซับนะครับตัวนี้นะครับปรับเสียงกลางแหลมได้นะครับผม เบสแยกอิสระนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามานะครับ test เสียงส่งงานพร้อมๆกันนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าเองนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับด้านข้างก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับ ปิดเปิดชุดแอม1ตัวนะครับแล้วก็ปิดเปิดไฟสีนะครับ1ตัวนะครับก็จะเป็นสี ไอบูนะครับหรือฟ้าทะเลที่ผมเรียกนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบสายก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับเสียบไฟบ้านแปลงไฟเข้าตู้นะครับแต่ตู้เราสามารถนำแบตเตอรี่12 โวลต์นะครับเข้ามาเสียบใส่ตรงๆได้เลยนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงพร้อมๆกันเลยครับ นี่ก็เชื่อมบลูทูธ โทรศัพท์นะครับผม นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเลย
โซ
ตอนนี้ผมจะปิดเบสไว้ก่อนนะครับ
สลายลืมภาษาจบกันไปซ้อมห้างคนไกลเอาใจเจ้าสุขทางความหลังบางไอ้วังไฟมัดไปตาตาไล่ความใจเด้อหนุ่มหันมาจองไม้ปองคนใหม่คนคอยอยู่ไกลเอาใจเจ้าส่งมาสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปบอกที่นี้ทรงร้องรับความบุญบอกในใจเจ้า
เดี๋ยวเรามาขึ้นเบสเลยครับ
หยุดน้ำตานางอย่าร้องไห้ดังน้ำที่จะเงาเอาความช้ำจุดไฟเผาเอาใจสองเราเคียงกั เขาคนนั้นคือนอนละฟันละมันสิ่งย้ำเตือนเขาคนนั้นคือนอนละฟันมันสิ่งย้ำเตือนยามขึ้นละมือเขาคงลำลา ถ้าเนื้อมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักรวง ใจพี่คอยเป็นห่วงก็คอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำที่บ่ไหลกลับล้างแก้มเขาดำไม่หวนกลับย้อนมา ก็เป็น ดังภาพเทวาคอยซับน้ำตาสาวลำน้ำที่พอเที่ยวก็บังมันกุมพอเที่ยวกำลังมันกุมมอละซุ่มละมันกุมมาใส่ฟ้าลำคนเราคนค่อยอยู่กายขอหังเอแบบเชื่อคำเขาใจดำที่จำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตาอย่าร้องไห้ อ่อนซ่อนผู้สาวเสือขาวด้วยเนาะ หลานสาวเจ้าภาพอยู่ใส่เนาะหลานสาวเจ้าภาพเนาะ คือมีแต่พูดตาหักตาแพงแค่เนาะ ขอบคุณครับ หลานสาวเจ้าภาพที่นั่งสับลาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำบาดีอายแสนดีใจถือดอกกุหลาบไม่ทราบว่าเตรียมไว้มอบให้ใครบางคนถือพวงอะไรก็ขอบอกยังบ้างนะ จัดงานยิ่งใหญ่ที่แขกมากไปมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีหมอลำมีสาวคนงามมานั่งเธอเลยหลานสาวเจ้าภาพก็ทราบมีแต่เรื่องเอาเธออายยังโซ่ก็มาน้ำดอกบางใบเธอ ขอเบอร์โทร หน่อย ขอเบอร์โทรหน่อยเด้อ ขอให้ยืมเจ้าที่ไหนใส่เขาติดตุ่มติดเตินขอให้ยืมเจ้าที่ไหนใส่เขาติดตุ่มติดเตินใจละเกินลาสาวเจ้าภาพอยากทราบเสียดังใจยังบางอยู่บ่งามคำสาวผู้มาฟังลำในงานคืนนี้โอ้ใจดีเสียงและปีต้อยตามไปหาลำก็เงินบ่เคยพอผู้งามเจ้าภาพใจดีแต่ปีลากเขามาไป
โอเค ครับผมนะครับสุดยอดกับคุณภาพเสียงนะครับผมกับงบราคานี้นะครับผมว่าถูกใจแน่นอนนะครับผมนะครับตู้เรานะครับผมถึงจะไม่มีแบตในตัวนะครับแต่เราสามารถซื้อแบตเตอรี่นะครับมาต่อพ่วงเข้าเลยกับตู้ก็ได้เลยนะครับผมนะครับจะเป็นแบตลิเธียมอะไรต่างๆที่เป็น 12 โวลต์นะครับเรามาติดตั้งด้านในตู้ก็ได้นะครับผมหรือจะต่อด้านนอกก็ได้นะครับตู้เราสามารถต่อไฟ 12 โวลต์เข้าตรงๆได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใส่แบตไม่ได้นะครับผมนะครับโอเคนะครับผมสำหรับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดทักเข้ามาได้นะครับติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับผมนะครับอย่าลืมแชร์นะครับถ้าชอบในผลงานนะครับผมโอเคนะครับหวังว่าจะมีนะครับ FC นะครับผมที่ชื่นชอบในผลงานก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผมโอเคครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ